ไว้ก้าบอต้องโสมนอกบอเอาตำลึงไทยมาแล้วสวัสดีครับอิส,สานบอเจ้าครับของดีอยู่ในดินบอต้องงออเขาของเฮาดีกว่าโสมทุกชนิดหลบไปหัวตำลึงดีกว่าโสมนอกเฮาปลูกเองไปเบิ่งกันนี่คือยอดตำลึงนะครับอันนี่ตำลึงตัวเมียนะครับ ต้นน้อยเองเขาไปกระถางนี่เขาปลูกไว้สองต้นนะครับนี่ต้นซํานเองนะครับนี่คือตำลึงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบื้องหัวมันว่ามันใหญ่บ่ยกกระถางนี่ออก,ก่อนนะครับงงออกเลยเขือซําเน่เขาปลูกไว้หกเดือนนะพี่น้องประมาณหกเดือนขึ้นนะครับนี่ได้ซําน่และนะครับที่เอาเขือมันบับช้ำว้ซื่อๆนะนะครับได้ประมาณนี้สังเกตเบิ้งเขือมันสีบรใหญ่นะพี่น้องเนี่ย นะครับจ้าซัมนี่แหละนะครับหกเดือนขึ้นนะครับเพราะว่าอีสานมิเจ้าปลูกไว้กสิถ้ามันโปรงยอดมากสิเด็ดมันถิมเด็ดมันถิมนะครับเพื่อให้มันล่งหัวปัดที่นี่ไปเบิงหัวมันว่าสิมีบอฮที่ฮาปลูกไว้ไงไงซ้ำใดการปลูกตําลึงให้เป็นหัวเขาควนฝีไส้ใบไม้นี่ไส้ใบไม้ลายกว่าดินนะพี่น้องถ้าเป็นดินก็ต้องเป็นดินซุยๆนะครับนี่สีหัวหัวมันสีออกได้นะครับจกหัวมันให้เบิงเด้อว่ามันมีบอ นะครับขุดเลยเบิ้งกันเป็นๆน,นะครับนี่เขือมันนี่นี่หัวมันนะเห็นบอสนี่นี่โผล่ออกมาแล้วไอ้ก็หัวมันแกวนะครับอันนี้บุกไว้เองนะพี่น้องนะเฮ็ดเองกับมือนะครับนี่หัวมันนะ่ะเบิ้งเขืออันนี้แบัดบที่ี่ยว่าเขือนนี่น้อยเอยงเสียนี่ใส่หัวบอส หัวมันน่ะนี่สุดยอดว่าหละพี่น้องว่านี่คือหัวตำลึงซื้อๆนะพี่น้องนะมันโอ้มันงามอีหลีไปนี่แหละนะครับอ,ออกไม้เบิ้งาหากมันหากมันนี่ประมาณหกเดือนขึ้นนะครับโดยประมาณเอานะครับผลสำเร็จแล้วที่เขาปลูกไว้ผลลัพธ์มันออกมาดีเยี่ยมเลย สรรพคุณมันบอกผู้ใดบ่แข็งหลับมาเป็นปีหลายปียังเสียพี่น้องเอานี่ไปเฮ็ดกินนะครับผู้ใดมักอ่อนมักเพียน่ะพี่น้องเฮ็ดเมื่อยเฮ็ดเฮ็ดการเฮ็ดงานม้ามันเมื่อยน่ะพี่น้องเอานี่ก็ไปบำรุงกําลังได้ดีมากนะครับอยากปึงปังตื่นย้ำเมื่อเศร้าม้านี่ยิ้มหน้าบานพ่อกระโดงเมื่อคืนนี่เจ้าเฮ็ดอย่างละเท่าผน่ะของดีวิธีเฮ็ดกินตาม ล่างน้ำก่อนล้างน้ำให้สะอาดนะครับอันนี้เขาสิใส้สูตรดองเหล่าขาวนะพี่น้องอันนี้เหล่าขาวเขาเติมไว้แล้วนะครับนี่คือเหล่าขาวนะครับหรือผู้ใดกินเหล่าบบได้แพ้เหล่าขาวเพรานะ, <c oughs> ะนัะเก่านี่ไปตากแห้งแล้วต้มกินนะพี่นอ้องต้มกินเวลาท้องว่างเท่านั้นเองนะครับการดองเขากะย้อนไส้ซื่อๆนี่แหละนะครับนี่กระสี <c oughs> ย้อนใสเลยนะครับถึงหักหน้อยหักใหญ่มันนี่นะครับอันนี้เขาก็เอาออกนะฮะโอ้ยย้อนเลยนะครับย้อนลงไปกับประมาณนี้กับสิตัดเอาทอนประมาณนี้นะพี่น้องตัดออกนะครับกับสีสวยงามถ้าเป็นขวดใสนี่สิเห็นหกักเห็นนี่งามเลยแหละพี่น้องจริงอันนี้ที่เขาหักออกมาแล้วเขาก็ไปเสียบเสียบใบเดินที่เขามันก็เกิดเป็นหัวอีกคือเขานี่สุดยอดว่าละ่ะซ้ำนี่ก็เรียบร้อย ปิดฝาไว้นะครับปิดไว้เลยเอาไว้ประมาณเป็นโดนเท่าไหร่แห้งดีนะพี่น้องเป็นเดือนเป็นปีก็ได้นะครับอนันนี้สุดยอดเวลากินท่ากินนะพี่น้องกินมือละเป็กก่อนเขาเงี้ยมือแรงเท่าน,นั่นสุดยอดเท่านี้อู้จักทุกขั้นตอนแล้วตั้งแต่ปลูกหอดกรองหอดกินถ่าว่างๆก็ลองเฮ็ดเบิงนะพี่น้องมันโอ้สุดยอดเฮาเฮ็ดเองกินเองดีบ่ละ่ะเฮ็ดเองกับมือ บ่ต้องไปซื้อดอกไว้กุ้งไว้ก้านั่นมีผลกระทบหลายอย่างอันนี้ปลอดภัยนะพี่น้องแค่รากตำลึงซื้อๆลู่จากสมุนไพรลู่จากภูมิปัญญาพวกยาบ่าต้องใส่สวัสดีครับ